มากันยามดึกกับ Breaking News ครับ เมื่ออาร์เซนอลใกล้ที่จะได้ตัววิกตอร์โยเกเรสมาจาก Sporting Lisbon หลังจากมีการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของค่าตัวใกล้ที่จะได้ข้อสรุปกันแล้วครับ
Arsenal Siam เปิดทริปดูบอลสิงคโปร์ดู match training ลุ้นในเซ็นนักเตะอย่างใกล้ชิดเที่ยวสิงคโปร์ชมแสงสีเสียงและนักสำคัญเชียร์หน่อยกระชับมิตรปืนใหญ่พบสลิกาดงกับ All and Fanon 4 วัน 3 คืนราคา 28,500 บาท ด่วนจำนวนจำกัด สนใจสอบถามที่ Inbox หรือว่าสแกน QR Code ได้เลยครับ
เป็นการรายงานข่าวตรงกันจากเดวิดออนสตีนจาก The Athletic ครับ ทั้ง BBC จากคุณแซมมี่ม็อกเบล ฟาบิซิโอ โรมาโน แล้วก็รวมถึงกับ Hand of Ozil หรือว่า Hand of Arsenal นะครับ ที่ออกมาบอกว่า Arsenal นั้นใกล้เคียงมาก ๆ เลยนะครับกำลังเข้าสู่ Final Stage กับการที่จะปิดดีลคว้าตัววิกตอร์ยูเกเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนของ Sporting Lisbon มาร่วมทีมครับ หลังจากการเจรจานั้นหยุดชะงักไปชั่วคราวเนื่องจากตัวเลขของการเงินที่ทั้งสองสโมสรนั้นมองไม่ตรงกันนะครับ โดยก่อนหน้านี้นั่นก็มีกระแสข่าวออกมาว่าทั้งโยเกเรสเองก็จะประท้วงครับไม่ยอมไปเข้าแคมป์รายงานตัว แล้วก็ทำให้ฝั่งของประธานสโมสรเกิดความโมโหครับออกมาบอกว่าถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลงโทษสถานหนักนะครับแล้วก็สัญญาของเขายังอยู่กันกับ Sporting อีกตั้ง 3 ปี ดังนั้นถ้าหากว่าเขาไม่ลงเล่นอีก 3 ปี พวกเราก็ไม่มีผลอะไรนะครับผมซึ่งก็มีการวิเคราะห์ว่าการที่ประธานสโมสรออกมาเดือดดาลแบบนี้ เพราะว่าพวกเขาเริ่มที่จะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าทิศทางในการเจรจานั้นยังคงเป็นไปในเชิงบวกสำหรับอาร์เซนอลเพราะว่านักเตะนั้นสนใจมาอาร์เซนอลอีกด้วยครับจนกระทั่งเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆบ้านเรานะครับระหว่างที่กำลังจะเตรียมตัวอัดโครงอัดคลิปกันอยู่ ปรากฏว่ามี breaking news มาทั้งเดวิดออนสตีนทั้งฟาบิซิโอโรมาโน Hand of Arsenal แล้วก็คุณแซมมี่ม็อกเบลนะครับออกมารายงานตรงกัน ผมขออนุญาตอ่านให้ทุกคนได้ฟังดีกว่าเนาะว่ามันมีเนื้อหาใจความว่ายังไงกันบ้างด้วยนะครับตั้งแต่ตัวของคุณเดวิดออนสตีนออกมาบอกว่าอาร์เซนอลนั้นกำลังอยู่ในขั้นสุดท้ายเพื่อที่จะเป็นการปิดดีลคว้าตัววิกตอร์ยูเกเรสครับหลังจากที่เป็นการพูดคุยกันมาอย่างยาวนานนะครับเบื้องต้นนั้นการพูดคุยส่วนตัวของทั้งสองสโมสรเนี่ยก็เข้าใกล้มากๆกับการที่จะปิดดีลกันได้นะครับส่วนการพูดคุยระหว่างอาร์เซนอลกับทางฝั่งของยูเกเรสนั้นก็มีสัญญาหมดด้วยกัน 5 ปี แล้วก็เชื่อว่าอาร์เซนอลนั้นจะปิดดีลได้แล้วก็จะได้ตัวโยเกเรสมาร่วมทีมก่อนที่จะเดินทางไป pre-season ที่สิงคโปร์ครับ Hand of Arsenal นะครับก็ออกมารายงานว่าอาร์เซนอลนั้นใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับการคว้าตัววิกตอร์ยูเกเรสจาก Sporting Lisbon ครับตอนนี้ที่เขาทราบก็คือว่าการพูดคุยเนี่ยนะครับเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แล้วก็ใกล้เคียงมากๆกับเรื่องของรายละเอียดของการจ่ายโบนัสค่าคอมมิชชั่นนะครับแล้วจะมีการประกาศในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับและเชื่อว่าโยเกเรสนั้นจะกลายเป็นกองหน้าคนใหม่ของอาร์เซนอลครับฟาบิซิโอโรมาโนออกมารายงานนะครับว่าอาร์เซนอลเข้าใกล้มากๆกับการจะปิดดีลนะครับโดยณเวลานี้ครับข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านยูโร บวกกันกับโบนัสอีก 10 ล้านยูโร ฝั่งของคุณซามิโมเบลก็ออกมารายงานแบบเหมือนกันเลยนะครับในด้านของคริสวิตลีย์ครับก็อ้างอิงออกมาจากสื่อของโปรตุเกสนะครับบอกว่าการปิดดีลโยเกเรสของอาร์เซนอลครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเนื่องมาจากการที่เอเย่นของโยเกเรสได้ยอมลดค่าคอมมิชชั่นส่วนต่างบางส่วนที่เขาควรจะได้รับเพื่อช่วยให้ดีลระหว่างลิสบอนกับอาร์เซนอลนะครับผมสามารถบรรลุความต้องการกันได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็รายงานออกมาอีกเช่นกันนะครับว่าตัวของ นักเตะอย่างโยเกเรสเนี่ยก็ยอมลดค่าเหนื่อยส่วนตัวหรือว่าโบนัสส่วนตัวอีกด้วยทำให้ดีลนี้มันเกิดการผลักดันที่จะทำให้เกิดได้อย่างรวดเร็วขณะเดียวกันแล้วนะครับอาร์เซนอลยังคงจะมีดีลอื่นเกิดขึ้นทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้ง โนนี่มาดูเอเก้คริสเตียนมอสเกราที่คุณจะได้เห็นในช่วงของสัปดาห์นี้กันอย่างแน่นอนนะครับถือว่าเป็นข่าวดีของปืนใหญ่มากๆเพราะว่านี่คือดีลสำคัญของแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับเพราะเราต้องการนักเตะกองหน้าและถ้าหากว่าได้นักเตะอย่างที่ต้องการก่อนเข้าสู่การเดินทางมา pre-season ในสิงคโปร์ใครที่เดินทางไปก็คงจะได้ยลโฉมเขาอย่างแน่นอนครับ